เจี๊ยบได้นะเดี๋ยว สุดยอดมาก บ่าวสาวพร้อมไหมครับผมจะขออนุญาตนับหนึ่งจนถึงร้านนะครับ จับจับด้วยกัน ช่อแรกเลยครับช่อแรกเลยครับ สอง สามครับยัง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  พอเลยครับ หนึ่ง สอง ยังนะยัง สอง สามครับ
ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วรับช่อดอกไม้เนี่ยจะแต่งปีไหนครับ
ยังไม่รู้ว่าแต่งกับใครเลยเนี่ย
ยังไม่รู้ว่าแต่งกับใครอยู่เนี่ย
ไม่ได้
เดี๋ยวติดต่อกับทีมงานนักดนตรีเลยนะ
ยัง ยังไม่มี